เนกแ่มาอ่ะตลอดตมุาโต้โตมุซาโตตมอนยสาอันนี้เปกยมาซก่อนอ๋อโอเคลชนเลาชันเดดวนี่ทีกิดนเชาชาอีก็โตแทุ่เก็บไว้นี่โตเขาจะได้เรเม่อซาจะกบเมือซาดอกเือตหรือว่าแบมเลพริกนพริกปนเตลอดเตลอนะที่ที่เอาเเออโอเคบ้า 怎你们吃一个比那没啊？助助，多钱多助助？姑嗯姑娘姑娘！你干啥？你不挑他是高卡吗？高卡还是高帕托？罗巴托、铁尔、罗罗巴多。

ว่บา爸ามานี่โกอโอ้ไม่จอดปถเตะลอด,ด้ใช่ไหโอ้ได้่มันใช่ไหเป็นน้ำอะ่นะไม่ใช่น้ำนายเม่อก้มันขดสก,กับน,น้ำไนเกมเี้ันเกมเป็านานนมีบ้าเบบ่าเค็มแลก็เปียวเปียวน่าสักค่ไหนนู้นเ,นเป็นหนอนหอป่ ว่าหลานฉันสู้ชีวิตมากค่ะหนูเอามาทำกับข้าวค่ะดูเก้าอี้ทอนเลือดตัวขวาน้าโอ้เบาเบาเออแขกกระยอกระยอตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยนึกมาดูท่านเองหนูอยากกินแตาพมกปลาดิบเสร็จเลยเนี่ยแขกกรยอกระยอเน่าเขินะเน่าเขินอ่ะอ้าวแม่ช่งานอ่ะ

ดีวไอ้ d o เบ e ลอรเจ้จะพูดช่วยนี้ยังไม่ผ่านพาได้ผ่านหรอนะฮะพานนึกโอเคทนก็ผ่าน้แควะ้แควะไอ้แควะไอวคยเอแคว้โอน้ำแมกซอน้ำมากกว่าแล้วกระทามาเลยโอ้น้ำกว่าน้ำแมกกว่ากรทํากว่าเล้วตะโกนเลย นี่ยวินนี่หมอเนี่ยเราเกลดีใจว่าป้าพุงเดียวเดีวว้าเด็กก็รอเด็กก็จะเรานมเดอหนูเด็กแกเลยเดอป้าป้าเชฟป้าป้มาล้วบ้าหนูเด็กแกฮ่าฮ่าฮอเราพิชยาบอ่ะโอ้เด็กนั่นลิ้งแควตอนแรกทาวูกาดนึ่แค่น่ะเอาไว้แล้วกันวันนี้ว่ะ

조모 녹여겠지 나 이거는 녹여. 나 그냥 아 매자. 네 조모 매야. 아귀야. 네 조모 귀노. 오케이. 오케이 터치디그 터라서 아디노. 그럼 그외라 어. 라. 다 ม่มั่วไม่ได้หนูต้องคันสุดลเขาจะนนันี้มึงเขาจะดลนี่ว้าวชอบอ่อดีดีอีแล้ชอบอ่อาดีเละธรรมดาธรรมดาเลยมันด้าก็ตบาดนมนะ่เนี่ยพอเพ่อะ มีอะไรวอย่างนอเออมึ่น้องก็อม่อ้หมาจาไม่ะก็ดอนเนาะีอมานเดือันนั้นปาม้อมาลยเรอ้ยเดี๋ยวัก็ขากันดอเนาะมข้ากันดาบาราเาดีหนี่มีแลอ้าวเนี่ยเนี่ยรอให้มันสุกเพราะด้านี้เนาะไม่มีมะ เด้อเออ่ะตัวกัช่นะเดียตไมบ้ามั้งอุ้ยอยอุยอุยอุยกับ้ยอาร์มินี่เป็นกเรลเลจจานกันล้เลอะร้อนร้อนรนร้อะนดรอนยาโพนาะจอยโพปลาไข่นะคะ 네, 우리 딸이 이리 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 이 이리 리 이리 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 이 이리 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 ดไปหาสกเมย์ไปหาสกเมยโอเคนูชาโมับอกว่าเ่อทาคัชวตัวยา่จรออ่ะอาีเออน้ำน้มาตัวเตัวเนี้ยตอเลยเหรอไม่ชาตัวอ่ะอโดนน้ำาตัวที่ี่อนาจบุสเปซี่นบอีอาอดาปาสตาปเราพบปากีอยัอ๋อนี อ่ปาดอกไอ้ออักขีตาเกวออดอพพาตัวเมื oh, okay. yep. so ่อ okay. สักแก่เจาะเือดเจาะอาว้บนนอแบนอะไรกันสกอเรื่อสกอข่ายข่ายแกคลับในกาทำได้แบบเลือดเจาะไปก็ตาขีสกอเป็นน่าแก่น่าก็แบบมันแบบอึเรื่อนาะดอกกัน